คนที่เกิดวันพุธกลางวันค่ะในช่วงเจ็ดวันข้างหน้านี้นะคะจะเจอเจอเรื่องอะไรบ้างนะคะหยิบไพ่สามใบค่ะ ใบแรกนะคะราชินีถือถ้วยค่ะ ใบที่สองค่ะราชินีพระจันทร์ค่ะ ใบที่สามค่ะ ราชินีถือเหรียญค่ะ คนที่เกิดวันพุธกลางวันนะคะในช่วงเวลานี้นะคะ คุณจะมีเรื่องที่จะต้องคิดหรือว่ามีเรื่องห่วงใยเกี่ยวกับคนในครอบครัวของคุณนะคะหรือว่า อีกด้านหนึ่งนะคะคือคนในครอบครัวของคุณนะคะคอย support คอยเอ่อช่วยเหลือคุณอยู่นะคะ แต่คุณได้ไพ่ราชินีพระจันทร์เนี่ยหมายความว่าช่วงเวลานี้นะคะคุณอาจจะมีอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงได้ง่ายนะคะมีเอ่อ บาง บางสิ่งบางอย่างนะคะที่ทำให้คุณนะคะ เห็นอะไรแล้วขวางหูขวางตาไปหมดนะคะบางครั้งนะคะคุณก็จะรู้สึกอารมณ์ดีนะคะหรือว่า ใจดีนะคะอย่างมากนะคะซึ่งเป็นช่วงเวลาของการที่ มีอารมณ์ที่แปรปรวนนะคะ แต่คุณได้ราชินีถือเหรียญนั่นหมายความว่าช่วงเวลานี้นะคะการเงินของคุณนะคะ ค่อนข้างดีแล้วก็ใช้จ่ายสบายนะคะบางคนจะมีโชคด้วยนะคะในเรื่องของการเงินค่ะ ก็ขอให้คนที่เกิดวันพุธกลางวันทุกคนโชคดีกันค่ะถูกใจกันฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและเป็นค่าครูกันด้วยค่ะ